กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ yasothara ศิริภาประภากร นะคะได้ จะได้ไลฟ์สดนะคะในการนำเสนอ ผลงานทางวิชาการนะคะณกองประชุมการประชุม วิชาการ ระดับชาติครั้งที่สามนะคะของคณะพระพุทธศาสนาและปรัชญานะคะ Religion Buddhist and Philosophy นะคะที่ มี ดรีมในเรื่องของ แนวคิดนะคะมุมมอง สังคม ยุคหลังโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งจัดทำโดยคณะพระพุทธศาสนาและปรัชญา มหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัยนครปฐมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งในภาคบ่ายนี้นะคะในงานวิชาการที่เราจะได้นำเสนอนี้ก็น่าจะเป็น งานแรกนะคะเป็นบทความแรกนะคะในเกี่ยวในเรื่องของ พิธีกรรมมมดนะคะความเชื่อ การรักษาของกลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรนะคะซึ่งพิธีกรรมความเชื่อเนี่ยนะคะเราจะศึกษาในเขตพื้นที่บริบทในแถบอีสานใต้โดยเฉพาะจังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่งมีความเข้มข้นแล้วก็มีความเข้มแข็งทางวัฒนธรรมและได้รับการสืบทอดมาตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนะคะฉะนั้นในกรอบในการนำเสนอของเรานะคะมีอยู่ประมาณสอง ประเด็นในการที่จะ นำเสนอในวันนี้ก็คือ พิธีกรรมมมดกับวิถีความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายเขมรและก็ความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายเขมรที่มีต่อพิธีกรรมมมด แล้วก็เครื่องที่ปรากฏในพิธีกรรมนะคะซึ่งถือว่าเป็นบทความทางวิชาการที่นำเสนอเพียงกรอบสองประเด็นเท่านั้นนะคะหวังว่าทุกท่านนะคะจะได้เข้าร่วม รับฟังนะคะการบรรยายนะคะของ yasothara ศิริภาประภากรในช่วงบ่ายโมงตรงนะคะ
ได้ยินเสียงผมไหมครับท่านนมัสการครับ
ในห้องที่สองพุทธปรัช พุทธศาสนาและปรัชญา
เจริญพรครับท่านอาจารย์สมบูรณ์ครับได้ยินเสียงชัดเจนครับท่านอาจารย์ครับ
นะคะ ฉะนั้นตอนนี้ก็น่าจะ
กราบนมัสการครับ
เข้าสู่กระบวนการในการที่จะ Presentation Academic แล้วนะคะก็ วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็เป็นอีกวันหนึ่งของประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะที่ได้มีโอกาสได้นำเสนอผลงานทางวิชาการแล้วก็
ขอเจริญพรท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมบูรณ์วัฒนะนะครับจากวิทยาลัยศาสนศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลนะครับแล้วก็
ได้มีส่วนร่วมนะคะในการประชุม วิชาการในครั้งนี้ด้วยนะคะ ฉะนั้นตอนนี้น่าจะถึงเวลาในการเข้ารับฟังแล้วนะคะก็
ท่านอาจารย์แล้วก็
เดี๋ยวต่อไปก็จะได้มีการนำเสนอเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ท่านนักศึกษาทุกท่านที่จะได้ เข้าร่วมในโครงการการนำเสนอบทความวิจัยแล้วก็บทความวิชาการ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวจะไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ
ในโครงการประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่สาม คณะศาสนาและปรัชญา